ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ จะมาพ้อกันคลิปนี้ก็เป็นลาวพัฒนาของน้องต้าเนาะค่ะพี่น้องนะคะลาวพัฒนาของวันที่เจ็ดเนาะค่ะ ของน้องต้าหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่มีสี่บ่มีหกนะคะหลุดหมดนะคะทั้งเด่นนะคะ ก็ ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ตัวเลขไม่เข้าไม่หลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะต้องกราบขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศแดดเดี๋ยวแดดยุบเดี๋ยวแดดออกอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นร้อนๆนะคะคล้ายๆว่าจะมีฝนอยู่ค่ะมืดกำลังมืดขึ้นมาเนาะค่ะ ก็ขอให้ฝนตกฟ้าร้องให้ระวังในการใช้ถนนเด้อค่ะพี่น้อง ก็ขอให้เดินทางโดยความปลอดภัยทุกทุกท่านนะคะ ทุกหม่องทุกบ่อนนะคะ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อค่ะ เพราะว่าบางหม่องฝนบ่ตกซื่อๆทั้งลมทั้งฟ้าพี่น้องคะทุกมื้อนี้ก็ฟ้าก็ร้ายค่ะ ก็ในขณะที่ฝนตกฟ้าร้องยุติการเล่นโทรศัพท์ไว้ก่อนเพื่อจะได้เล่นมื้อต่อๆไปนะคะ ความเสี่ยงก็สูงพี่น้องค่ะนะคะซุมื้อว่าแต่ฝนตกฟ้าร้องแหน่ก็ได้ยินข่าวเอาอยู่ไกลๆนี่ก็มีนะคะ ก็ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากหวยคนร้อยเอ็ดเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ก็ เฮาก็ป้องกันเจ้าของเอาเนาะค่ะเนาะ ค่ะเด็กน้อยล่ะค่ะปัญหามัน คือเด็กน้อยมันจะบ่รู้จักย้านค่ะพี่น้อง แต่เด็กน้อยเรือนนี้อยู่ทุ่งนาค่ะ ย้านถ้าฝนตกรินมาแหน่เก็บปิดไฟให้เรียบร้อยบ่แม่นมันดีเด้อค่ะมันย้าน ปิดเครื่องให้เรียบร้อยหมดนะคะเพราะว่าเห็นแล้วนะคะ เห็นฟ้าลงอยู่หน้าบ้านนี่ก็เลยย้านค่ะเพิ่นย้านบักใหญ่พร้อมค่ะ ก็ก็ดีอย่างหนึ่งถ้ามันบ่เห็นมันก็บ่ย้านค่ะพี่น้องแต่แม่นผู้ใหญ่คือกันล่ะค่ะ ถ้าบ่เห็นก็บ่ย้านฟ้าลงต่อหน้าต่อตามันก็เลยพากันย้านค่ะ ก็เลยว่าตั้งแต่ฝนตกแหน่จั่งซี้ฟ้าบ่ทันได้ร้องดอกค่ะปิดเครื่องเบิดทั้งของยายของหลานเนาะค่ะเขาจะหาปิดหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากไว้เนาะค่ะเป็นอ่า ความรู้ดีๆหนึ่งที่ สามารถปกป้องตัวเองได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ก็ไปสู่แนวทางของมื้อนี้เลยเนาะค่ะพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ ขออนุญาตเอาสถิติเก่าออกก่อนเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ลาวอ่า <coughs> ขออภัยค่ะ สามหน่วยมัดรวมนะคะเมื่อวานนี้ ก็เข้าห้าเจ็ดตรงๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจนำพี่น้องที่เข้ามาติดตามเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ลาวพัฒนา วัน ที่เก้าเนาะค่ะ เก้า คืออนุญาตอ่าถืออนุญาตตีเส้นแล้วก็เนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตพี่น้องเด้อค่ะ จะได้ยินเสียงเด้อค่ะเด็กน้อยเพราะว่าเรือนแอดติดโรงเรียนเนาะค่ะพี่น้อง จะได้ยินเสียงคุณครูเพิ่นพาเด็กน้อยเฮ็ดกิจกรรมต่างๆนะคะ น้องต้าพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ของน้องต้ามือนี้เด่นอยู่ที่ แปด กับสี่ค่ะพี่น้องค่ะ ของน้องต้าเด่นอยู่ที่แปดกับสี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ว่านี่ของน้องต้าหลุดเด้อค่ะพี่น้องนะคะหลุดหมดทั้งเด่น ทั้งเด่นทั้งคู่เลยนะคะเด่นหลุดก็คือต้องหลุดหมดอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ เด่นสี่รองเอ่อเด่นแปดรองสี่เนาะค่ะพี่น้องนะคะ คู่แรกก่อนเนาะค่ะ แปดเจ็ดค่ะเขียนตัวใหญ่ๆเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ คู่แรกก็คือแปดเจ็ดค่ะพี่น้องนะคะ แปดเจ็ด แปดเจ็ดแล้วก็ แปดสาม นะคะ เลขแปดสามบ่ออกโดนแล้วเด้ค่ะลาวพัฒนาพี่น้อง นะคะ ตะกี้ออกนำนำรั่วรั่วนะคะ ก็จะโดนเติบแล้วนะคะที่ลาวพัฒนาบ่ออกนะคะ แปดเจ็ด แปดสาม แปดหกค่ะพี่น้องนะคะ แปดเจ็ดแปดสามแปดหกเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์ให้แอดแหน่เด้อค่ะพี่น้องนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะนะคะ มันบ่มีใบอ่า ใบเก่ารีวิวเนาะค่ะ มันหลุดก็เลยต้องใส่เวลาจักนิดนึงเด้อค่ะ แอดต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ต้องอ่าคือช้าแท้นะคะ ก็ขอเวลาเนาะค่ะ ขอเวลาจักน้อยหนึ่งเด้อค่ะ ก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้าใจว่าการว่างการอัดคลิปลงแนวทาง เพิ่นก็ต้องใช้เวลาแปดนาทีขึ้นเนาะค่ะพี่น้องอย่างขี้หลายก็ได้สิบนาทีจังซี่แหมค่ะ ก็กราบขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ ที่เข้าใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ สำหรับน้ำใจต่างๆก็ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง สี่เจ็ดค่ะพี่น้องค่ะนะคะ สี่เจ็ด สี่สามค่ะพี่น้องพี่น้องนะคะ สี่สาม เด่นแปดแปดเจ็ดแปดสามแปดหก เด่นสี่สี่เจ็ดสี่สามสี่หกค่ะพี่น้อง นะคะ สี่หกเนาะค่ะ ค่ะกราบขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะสำหรับพี่น้องที่เขามารับชมแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ ไปสามตัวหางเดียวเลยค่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสามตัวหางเดียวของมือนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะแอแอดแกะแอดหลอกออกมาแล้วนะคะ ตัดเลนเด้อค่ะพี่น้องนะคะให้ตัดเลนตัวนี้นะคะพี่น้องค่ะ หางเดียวพี่น้อง สองสี่แปดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นะคะคลิปนี้ก็เดินทางมาสู่ถ่ายคลิปแล้วกราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่เขามารับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ